ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสิบห้าสุด สิบห้านาทีสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นธนุลักษ์และก็ดาวพระราหูและก็ได้เกริ่นไปนิดนึงเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีนะคะตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรไปสถิตที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพสัจชะและภพวินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ขณะนี้นะคะเขาเรียกว่าภพที่สองเนี่ยเรียกว่าสุญญพหะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ภพสุญญพหะ สุญญพหะหมายถึงภพที่นำหน้าลัคนานะคะ เป็นภพที่ชักจูงนะคะ ให้นำไปสู่ เอ่อ เรียกว่าสิ่งนั้น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงดาวด้วยนะคะ ในเรื่องของความหมายดาวคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้การติดต่อที่ดีนะคะ เนื่องจากพระพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ท่านจะได้เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนในสังคมนะคะ เอ่อ ชักนำพาเงินทองรายได้นะคะมาให้ท่านนะคะ
ค่ะ
ด้วย เอ่อ ดาวพฤหัสเป็นดาววิชาความรู้ บางท่านเนี่ยได้ใช้วิชาความรู้หรือ หรือได้เจอเพื่อนที่มีความรู้ความสามารถนำพาเงินทองรายได้มาให้ท่านนะคะ บางท่านเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดลาภผล
ค่ะ
แต่มาจากเจ้าเรือนวินาศนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะวินาศมากระดุมพระนะคะเงินที่ได้มาก็ต้องใช้จ่ายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรียกว่าการเงินการทองช่วงนี้นะคะ ยังต้อง เอ่อ ได้มาจ่ายไปอยู่นะคะเนื่องจากพอไปดูที่พระราหูแล้วพระราหูเองก็ยังเป็นนิจอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จนกว่านะคะ เอ่อ พระราหูเนี่ยจะยกนะคะ เข้าที่ราศีเมษ คือมีพลังมากกว่านะคะ
ค่ะ
ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ เร็วๆนี้แล้วนะส่วนดาวพระพฤหัสบดีเองขณะนี้เนี่ยอยู่ในภพการเงิน
ค่ะ
ก็ยังให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ถือว่าดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยแต่ดาวพฤหัสบดีก็มาจากภพวินาศหรือวินาศนะเพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาก็อาจจะลับๆด้วยอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อได้มาแบบไม่เปิดเผย
แบบไม่เปิดเผยนะคะ
เอ่อไม่ แบบได้มาแบบซ่อนเร้นก็ต้องแอบแอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะคะแล้วดาวพฤหัสบดีเมื่อโคจรมาสถิตที่ภพที่สองเรียกว่าสุญญพหะคือเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็ก็เรียกว่าดาวใดก็ตามนะคะเมื่อสถิตอยู่ภพที่สองแล้วดาวนี้โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวดีอาจารย์
เป็นหน้าเป็นตา ค่ะ
ก็สามารถโน้มน้าวชักจูงให้เจ้าชะตาเป็นไปทางนั้น
ไปตามนั้นนะคะ
เออเพราะฉะนั้นก็ดีภพที่สอง
อ่าบางท่าน ช่วงนี้นะคะ เรียนนะคะ อยากเรียนอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ พออยู่ในภพกระดุมพระ เรียนแล้วก็เอาไปใช้ทำมาหากินทำ
ค่ะ ได้
สาขาอาชีพแล้วก็ได้ผล
เออ เออประสบความสำเร็จได้
นะคะ ประสบความสำเร็จ
อ่าด้วยดาว
นะคะเพื่อนฝูงเข้าสังคม
เออ
แล้วก็ เอ่อ คือมาจากสหัชชะด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้อาจจะเรียนวิชาเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์
โหราศาสตร์
ดาราศาสตร์
ค่ะ
ไสยศาสตร์
ค่ะ
ไสยเวทอะไรได้หมดเลย
อ่า
นะคะ
เอ่อ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ
ค่ะ
นะ เกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับดาวพระพฤหัสบดีวิชาการแพทย์
ค่ะ อ่า
นะคะ อ่า
วิชาการแพทย์แผนไทยแผนโบราณได้หมดเลยเนื่องจากมาจากภพวินาศ
ค่ะ ได้หมดเลย ใช่ค่ะ
เออ นะคะ เรียนเนี่ย ตอนนี้เรียนแบบ จะเรียนแบบทางไกลก็โอเคสำเร็จตอนนี้
ออนไลน์ก็ได้นะคะ
เออออนไลน์เนี่ย ทางไกลเนี่ยได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านสามารถเรียนวิชาต่างๆได้แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะเนื่องจาก
ค่ะ สำเร็จด้วยนะคะ
อ่า ดาวพฤหัสอยู่ภพที่สองสำเร็จ
สำเร็จ
อ่า
คือยังดีไปอีกหลายปีนะคะ
ค่ะ
ภพที่สองดีนะคะ
อ่า ภพที่สาม
ภพที่สามก็อีกไม่นานแล้วนะคะ
อ่า ภพที่สี่
อ่า ภพที่สี่ก็เป็นปฐมเกณฑ์นะคะภพที่ห้าเป็นราชเกณฑ์
เออ ภพที่ห้า เออภพที่หก อริแล้วตอนนั้นก็พักไปก่อน
ภพที่หกเป็นอริอ่ะ พักไว้ก่อนนะคะ
เออ อีกหลายปี
อ่าใช่ค่ะ
อีกประมาณอีกสี่ปี
ค่ะ
นะคะ สี่ปี
ค่ะ
อีกสี่ห้าปีก็ต้องเนี่ย แต่ช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสกำลังให้คุณท่าน ท่านสามารถเรียนได้ เรียนได้หรือ เอ่อ เรียกว่าเข้าร่วมสมาคมกับบุคคลผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีความรู้มีความสามารถ
ค่ะ คนที่มีความรู้นะคะ
จะดีมาก
ดีมาก
นะคะ เนื่องจากมาจากสัจจะมากระดุมพระ
ค่ะ
แล้วก็มาจากวินาศนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราไปต่ออีกองค์เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวนี้ก็น่าสนใจ ดาวพระมฤตยู
ค่ะ
มฤตยูนะคุณลักษณะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ มฤตยูเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ เอ่อ ให้โทษนะคะ ในเรื่องนะคะ เอ่อ เรียกว่าเป็นดาวแห่งความตาย เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคนะคะ เป็นดาวแห่งโรคภัยไข้เจ็บ โรคที่หาสาเหตุยาก โรค โรคที่ซับซ้อน
ค่ะ
นะคะ โรค เอ่อ ที่ เอ่อ หาไม่เจอ หาสาเหตุไม่เจอนะคะ
ค่ะ
แต่ในจุดที่ดีนะคะ เป็นในเรื่องนวัตกรรมนะคะ สิ่ง เอ่อ แปลกใหม่นะคะ สิ่ง เอ่อ เรียกว่าถ้าเป็นสิ่งเก่าก็เป็นสิ่งลี้ลับลึกลับนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องค้นคว้านะคะ
ค่ะ
เอ่อ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกนวัตกรรมใหม่ๆ อันนี้ถือว่าดีให้คุณนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ก็ให้โทษนะคะ
ค่ะ
มากกว่านะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ดาวมฤตยูซึ่งมาจากกระดุมพระมาพันธุอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
ค่ะ ตั้งแต่มฤตยูนะคะ อยู่ภพพันธุของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยหลายปีมาแล้ว
ค่ะ
นะ สิ่งที่ท่านได้เจอก็มี เอ่อ สาเหตุที่จะต้องทำซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะต่างๆนานานะคะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หลังคารั่วมั่งนะคะแอร์เสียบ้างนะคะ
ค่ะ
ไม้ผุพังบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
เอ่อ มฤตยูเนี่ยอยู่ภพใดเรือนใดทำให้เรือนนั้นต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางท่านย้ายบ้านย้ายที่อยู่นะคะ
ค่ะ
บางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางท่านนี่ก็มีการย้ายโรงงานนะคะบางท่านเนี่ยนำเงินไปซื้อนะคะ
ค่ะ
อะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมเข้ามาสู่โรงงาน บางท่านเนี่ยอาจจะมีการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
จนไปถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พระมฤตยูก็จะยกออกนะคะจากราศีเมษนะคะไปสู่ราศีพฤษภนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ก็อาจจะทุเลาเบาบางลง แต่ก็ยังไม่จบค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพระราหูเองก็จะยกเข้าที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าราหูสี่นะคะเอ่อ
ค่ะ
ราหูเป็นสี่นะคะ ก็เป็นโยกเกณฑ์ที่ยังต้องทำนำอ่า
ระมัดระวัง
ยังต้องนำเงินเนี่ยไปซ่อมบ้านอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ในราศีอัมพุนะคะ
ค่ะ
ซ่อมแล้วก็ดี ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ดาวพระมฤตยูนะคะ ในส่วนที่ดีก็ตอนนี้อาจจะประสบความสำเร็จได้ด้วยหลักทรัพย์ อาจจะได้โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้
ค่ะ จุดดีใช่ค่ะ
เออในส่วนที่ดี แต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านอาจจะป่วยไข้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการสูญเสียก็ได้อาจารย์พ่อแม่
อ่า คนอายุมาก
หรือ เอ่ออาจจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านโดยไม่คาดคิดโดยไม่คาดฝัน
ๆค่ะ
อันนี้ในส่วนหรืออาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน
ใช่ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนดุมพะ
เออ เออกระดุมพระมาพันธุนะคะ
นะคะ ค่ะ
สองเรื่อง เรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วดาวพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวภัยอาเพศทายมฤตยู มฤตยูเป็นดาวลี้ลับซับซ้อน เปลี่ยนแปลงผลุบผลับ
อืม
ฉับพลันรวดเร็ว
ค่ะ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
เออนะคะ เราคิดแบบนี้
ค่ะ
เราไม่คาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งให้คุณและก็ให้โทษนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่เราต้องเรียกว่าเตรียมการวางแผนไว้อาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะสามารถผ่านพ้นจากตรงนี้ไปได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในส่วนที่ดีก็มีมากมายอาจารย์
ใช่ค่ะ
ในส่วนที่ต้องระมัดระวังดาวนะคะ ก็มีทั้งคุณและโทษ เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังเตรียมการไม่ประมาทกับชีวิต
ใช่ค่ะ
ผลสุดท้ายก็จะผ่านพ้นไปอย่างดีนะคะ
ยังดี
เนื่องจากดาวแต่ละองค์ให้คุณให้โทษนี่ก็จะมีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านให้ดีนะคะ ช่วงนี้
ค่ะ
อาจจะเจ็บป่วยได้
เจ็บป่วยนะคะ
เอ่อ จ่ายเงินจ่ายทองไปเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ดูแลกันนะคะ เรียกว่าไม่ประมาท
ค่ะ
ไม่ ไม่ ถ้าไม่ประมาทเนี่ยก็สามารถ
ทุเลาเบาบาง
ก็เรียก เออ
นะคะ
ทุเลาเบาบางนะคะประมาทก็
ค่ะ
เอ่อ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ประมาทในชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถแก้ไขไปได้ ตอนนี้ไปต่อดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์อาจารย์ชอบมากดาวอะไรคะที่อาจารย์ชอบอยู่ตอนนี้
ค่ะ ดาวพระศุกร์ค่ะ
โอ้ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์สุขแสนอำไพนะ
ค่ะ
เออดาวพระศุกร์ตอนนี้อาจารย์ ดาวพระศุกร์ตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศี ธนูซึ่งเป็นภพวินาศดาวพระศุกร์มาจากภพปุตตะแล้วก็ภพกัมมะตอนนี้มาอยู่วินาศจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ดาวศุกร์วินาศ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักการเงินนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตามความหมายดาวเนี่ย ช่วงนี้ในในเรื่องความรักอาจจะมีปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ
อยู่นะคะ เพราะว่าภพวินาศเนี่ยเป็นภพที่ปิดปกปิด
ค่ะ
ปิดบังนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบท่าน หรือบางท่านอาจจะมีความรักแบบแอบซ่อนนะคะ แต่ว่าช่วง เอ่อ แต่ว่าพอดูที่ดาวเจ้าเรือนแล้วนะคะเอ่อ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนกัมมะนะคะ
ค่ะ
และเจ้าเรือนปุตตะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะไปวินาศ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเดินทางนะคะ เพื่อ เอ่อ จะอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆในเรื่องงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือระมัดระวังในเรื่องงานอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย ท่านต้องต่อสู้ ท่านต้องแก้ไข เนื่องจากมาตรฐานตรงนี้เป็นมหาจักรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยกับงานนะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรักแบบปกปิดปิดบัง เนื่องจาก เอ่อ เจ้าเรือนปุตตะเองเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องความรักใหม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระศุกร์เองไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์
ค่ะ
อยู่กับดาวพระอังคาร เพราะฉะนั้นดาวคู่นี้นะคะ เรียกว่าเป็นดาว
ค่ะ
เอ่อ คู่มิตร
ค่ะ
นะคะ ศุกร์กับอังคารเนี่ยเรียกว่าเป็น
คู่มิตร
เรื่อง เอ่อ ใช่ค่ะ เป็นคู่มิตร แล้วก็เป็นเรื่องความรักที่กล้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ดาวคู่นี้มาร่วมกันก็ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักรมหาจักรควักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นปันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเปรงจึงมีให้ดีใจดาวพระศุกร์มาร่วมกับดาวพระอังคารเป็นเรียกว่าคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
ค่ะ
จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวาน
อังคารรับเอานะคะ
เอ่อราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กันนะคะคือคู่มิตรเนี่ยเมื่อมิตรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือ
เรื่องลาภผล
ค่ะ
รายได้
ค่ะ
ความสำเร็จเนื่องจากดาวพระอังคารมาจากภพลาภะอาจารย์ลาภะแล้วก็ภพพันธุ
ค่ะ ค่ะ
คู่นี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าให้ให้การช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี
ค่ะ
ลาภผลก็จะได้
รับผลได้แต่ต้องจ่าย เพราะว่าอังคารไปอยู่ลาภะ เอ่อ
ไปอยู่วินาศ
ไปอยู่วินาศมาจากเจ้าเรือนลาภะ
เออ ได้มาก็จ่ายไปแต่ก็มีมาที่จะจ่าย
จ่ายไปนะคะ ใช่ค่ะมีงาน
เพราะฉะนั้นก็
อ่า
มีเงิน
มีเงิน
มีงาน
ค่ะ
และก็หมดไป
หมดไปนะคะ
เนื่องจากวินาศ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ก็ได้มาหมายถึงก็เงินก็สะพัดมาอาจารย์
ใช่ค่ะ
สะพัดมาแล้วก็สะพัดออกสะพัดเข้าแล้วก็สะพัดออก
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ ต้องระวัง ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์
เออ
เพราะว่าพระอังคารนะคะ อยู่ เอ่อ เขาเรียกว่าเบียนลัคนา
ค่ะ
นะคะ เป็น สิบสอง แก่ลัคนานะคะ
เออ
ในเรื่องความขยันอดทนนะคะ ก็อาจจะ เอ่อ ทำให้ท่าน เอ่อ คือกระตือรือร้นมากแล้วก็ใจร้อนนะคะ
เออ
อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ
ใจร้อนมาก เนื่องจากอังคารไปสถิตราศีธาตุไฟด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใจร้อนมาก
ใจร้อนมากโดยเฉพาะ
ระมัดระวังโทสะอารมณ์
คนเกิดวันอังคารที่ใจร้อนอยู่แล้ว
อ่า
ต้องระวัง
เออเป็นพิเศษ
นะคะ เป็นพิเศษนะคะ
เออ
ต้องระวังกันยาวๆเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าเดี๋ยวพระอังคารเนี่ยจะโคจรไปทับลัคนานะคะ
ค่ะ อ่า
ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภานะคะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอีก
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไม่กี่วันเองค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าอังคารเนี่ยยกเข้าที่ราศีมังกรเป็นมหาอุด เป็นอุด
ค่ะ มีพลังมาก
ร่วมพระเสาร์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความขัดแย้งนะคะในเรื่องอุบัติเหตุนะคะในเรื่องกระดูกเส้นสายต่างๆ
อุบัติเหตุ ค่ะ
ต้องระวังการขับรถ
เป็นพิเศษ
ด้วยใช่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ก็อาจารย์ดาวันก็ได้เตือนไปแล้วนะคะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความมุทะลุดุดันเป็นดาวแห่งความกล้านะคะก็จะย้ายไปราศีมังกรช่วงนั้นไปร่วมกับดาวพระเสาร์ไปทับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยให้ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษระมัดระวังก็หนักกลายเป็นเบาเบาแล้วก็จะไม่เกิดเลยนะคะก็เรียกว่ามีสติเข้าไว้สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็
ค่ะ ไม่เกิดปัญหา
โอ้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังช่วงนี้นะคะอาจารย์ฝากอะไรนิดตอนนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ดาวพระศุกร์ด้วยค่ะ ย้ายวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นในช่วงกุมภามีนา
ค่ะ ค่ะ
ดวงดาวจะขึ้นไปอยู่ที่ราศีมังกรเยอะเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ต้องระวังในเรื่องความขัดแย้งแล้วก็อุบัติเหตุนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาค่ะพวกเราทั้งสองอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูและดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ขอกราบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสัตภูมิแห่งนี้และทีมงานทุกท่านนะคะก็ขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติขอกราบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันเสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ